ไอเดียที่แปลกใหม่ถูกทำลายลงด้วยความจำเจของภาพยนตร์ผีไทยแบบเดิมๆในแง่ความเป็นมนุษย์ของตัวละครสอบตกอย่างสิ้นเชิง ทุกการตัดสินใจของตัวละครขาดเหตุผลรองรับและก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ไม่น่าให้อภัยถึงตัวข้อคิดของหนังเนี่ยจะไม่ได้แย่มากนะแต่วิธีการนำเสนอเนี่ยมันเชยเหลือเกินครับทำให้ความแปลกใหม่ในช่วงต้นของภาพยนตร์ถูกฝังกลบด้วยความไม่สมเหตุสมผลและความจำเจในตอนจบอย่างน่าเสียดายครับ Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับและภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี เรื่องราวของกล้าและก็วีสองนักวิจัยเพื่อนสนิทนะครับที่ตัดสินใจทำการทดลองและหาคำตอบเกี่ยวกับโลกหลังความตายเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของผีนั่นเองครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของทั้งคู่นะครับจึงทำให้การทดลองของพวกเขาเริ่มล้ำเส้นของความถูกต้องและผลลัพธ์ที่ตามมาก็สยองเกินกว่าที่พวกเขาจะควบคุมได้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเป็นปีที่วงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยกลางปีเข้าไปแล้วนะครับผมมีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์ไทยในโรงภาพยนตร์เพียงแค่สามเรื่องเท่านั้นครับซึ่งก็คือห้าวเป้งจ๋าอย่าแกงน้องนะครับบอสฉันขยันเชือดแล้วก็เกมเชนเจอร์โกงพลิกเกมครับโดยโกงพลิกเกมเนี่ยผมรับชมภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนนะครับแต่ว่าตัวหนังตอนนี้เนี่ยยังเลื่อนฉายอย่างไม่มีกำหนดอยู่ครับ ในขณะที่ค่ายหนังอารมณ์ดีอย่าง GDH ก็เลือกที่จะหนีวิกฤตการปิดโรงภาพยนตร์ด้วยการส่ง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีลงสตรีมมิ่งอย่าง Netflix โดยตรงครับมาพร้อมกับไอเดียที่แปลกใหม่อย่างการผสมผสานความเชื่อทางไสยศาสตร์และก็การหาคำตอบในเชิงวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันครับ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีตรึงความสนใจของผู้ชมเอาไว้ได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับด้วยการเฉลยคำถามที่ใหญ่ที่สุดของภาพยนตร์ให้กับผู้ชมได้รับรู้นั่นก็คือการบอกกับผู้ชมตรงๆเลยครับว่าผีมีอยู่จริงครับดังนั้นคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือตัวหนังจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหนนอกจากนี้ยังมีการสร้างเงื่อนไขสำคัญและก็เล่าปูมหลังของตัวละครหลักทั้งคู่ได้อย่างน่าสนใจนะครับก่อนที่ภาพยนตร์จะเดินหน้าเข้าสู่ประเด็นของเรื่องอย่างรวดเร็วนะครับกับการพยายามหาคำตอบของทุกคำถามในเรื่องผีเพื่อพยายามพิสูจน์เรื่องราวทั้งหมดด้วยข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ครับ โดยตัวหนังเล่นสนุกกับการตั้งคำถามเกี่ยวกับโลกหลังความตายเอาไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีมีทั้งหมดกี่ประเภท อะไรคือกลไกการปรากฏตัวของผี หรือการติดต่อสื่อสารกับผีทำได้อย่างไรเป็นต้นครับ แต่กลับกันครับคำถามที่เรียบง่ายและก็พื้นฐานที่สุดอย่าง ผีในแต่ละสัญชาติที่ยึดโยงอยู่กับความเชื่อและก็วัฒนธรรมที่ต่างกันเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ผีไทยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ผีของต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นผีอีกรูปแบบหนึ่ง เช่น ซาตาน devil หรือว่าแวมไพร์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวหนังไม่มีการพูดถึงแต่อย่างใดนะครับ พูดถึงแต่ผีในรูปแบบที่เราเคยเห็นเท่านั้น จึงทำให้การตั้งสมมติฐานของเรื่องเนี่ยขาดความเป็นสากลครับ และก็ยึดติดอยู่กับภาพของผีไทยมากเกินไปสักหน่อยครับ ซึ่งการหาคำตอบของบางคำถามก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ต่างๆครับ ที่มักจะปรากฏอยู่ตามหน้าสื่อเมื่อมีการพูดถึงเรื่องผีอยู่บ่อยๆครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่สิ่งของขยับได้เองนะครับ การที่อุณหภูมิรอบข้างเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับครับว่าในส่วนนี้เป็นส่วนที่ภาพยนตร์เนี่ยสามารถสร้างบรรยากาศอันน่ากลัว ด้วยการพาตัวละครทั้งคู่ไปพิสูจน์กับผีในหลากหลายสถานการณ์ พร้อมทั้งผสมผสานกับการตั้งคำถามทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างน่าสนใจครับ แต่แม้ว่าคำถามเชิงวิทยาศาสตร์และก็การไขความลับของเรื่องจะน่าสนใจมากขนาดไหนก็ตามนะครับ ในแง่ความเป็นมนุษย์ของตัวละครเนี่ยกลับสอบตกอย่างสิ้นเชิงครับ ระหว่างการหาคำตอบของนักวิจัยทั้งสองคนนั้น ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเขาก็ได้ผลักตัวละครทั้งคู่ไปอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญครับ และพวกเขาก็เลือกจะก้าวข้ามขีดจำกัด และก็ความถูกต้องไปอย่างไม่มีทางหันหลังกลับ แต่ในทุกการตัดสินใจของตัวละคร และเซอร์ไพรส์ใหญ่ในช่วงกลางเรื่อง กลับขาดเหตุผลรองรับ และก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งที่ไม่น่าให้อภัยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองจากตัวตนของตัวละครที่เป็นหมอและก็เป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ย แต่กลับตัดสินใจเหตุการณ์สำคัญ โดยขาดตรรกะและก็เหตุผลรองรับในแทบทุกกรณีเลยครับ ส่วนที่สนุกที่สุดของภาพยนตร์นะครับอยู่ในช่วงก่อนถึงไคลแม็กซ์ของเรื่องครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ตัวละครเนี่ยต้องเดินอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างผลของการทดลอง และก็ความเป็นมนุษย์ของตัวเองครับ โดยตัวภาพยนตร์ก็มีการสร้างสถานการณ์ พร้อมทั้งการตีความผีในรูปแบบของตัวเองได้อย่างน่าสนใจนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี กลับต้องมาตกม้าตายเพราะบทสรุปที่ขัดแย้งกันในตัวเอง โดยเฉพาะสิ่งที่ภาพยนตร์ตั้งสมมติฐานเอาไว้ให้กับผู้ชม และสิ่งที่ตัวละครพยายามจะพิสูจน์บนความเชื่อของตัวเอง ทั้งสองอย่างนี้นะครับถูกทำลายลงด้วยความจำเจของภาพยนตร์ผีไทยแบบเดิมๆ ทั้งการออกแบบรูปลักษณ์และก็สถานการณ์ในช่วงท้ายเรื่อง รวมไปถึงการสอดแทรกข้อคิดด้วยความยัดเยียดจนเกินพอดี ซึ่งเมื่อภาพยนตร์ตั้งโจทย์ของตัวเองอยู่บนวิทยาศาสตร์ และก็การค้นหาคำตอบของเรื่องลี้ลับเนี่ย บทสรุปที่ตัวภาพยนตร์มอบให้จึงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ ในงานด้าน production ที่ GDH เคยทำได้ดีมาตลอดนะครับ เรื่องนี้กลับทำได้อย่างน่าผิดหวังครับ โดยเฉพาะกับงานด้านภาพที่พยายามจะเพิ่มลูกเล่นด้วยการเล่าเรื่องด้วยขนาดภาพหรือว่า aspect ratio ที่หลากหลายนะครับ แต่น่าเสียดายครับที่วิธีการนี้กลับไม่ตอบโจทย์ และก็แย่งสายตาของผู้ชมออกจากเรื่องโดยไม่จำเป็นครับ นอกจากนี้งาน ซี จี ของหนังยังมีปัญหากับความพยายามในการสร้างสถานการณ์ที่ชวนสยดสยองและก็ตื่นเต้นให้กับผู้ชมนะครับ แต่กลับไม่สามารถไปถึงภาพที่จินตนาการเอาไว้ และได้มอบภาพที่คล้ายกับวิดีโอเกมให้กับภาพยนตร์แทนครับ โดยรวมแล้วภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี เป็นภาพยนตร์ที่มีไอเดียตั้งต้นที่ดีมากๆนะครับ กับการพยายามแหกขนบเดิมๆของภาพยนตร์สยองขวัญในบ้านเรา แต่ก็น่าเสียดายครับที่ตัวหนังเลือกจะเดินเส้นทางผิดเกินไป ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเหตุผลของตัวละครมากพอ และเลือกที่จะกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองมากจนเกินไปในช่วงท้าย ทำให้ความแปลกใหม่ในช่วงต้นของภาพยนตร์ ถูกฝังกลบด้วยความไม่สมเหตุสมผล และความจำเจในตอนจบอย่างน่าเสียดายครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ชีวิตคือการทดลอง หากไม่เชื่อจงตั้งคำถาม ตัวละครอย่างกล้าและก็วี เป็นสองตัวละครที่มีจุดตั้งต้นคล้ายกันครับ กล้านั้นต้องสูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็ก โดยที่เขาก็ได้พบเจอผีพ่อของตัวเอง หลังจากที่เขาจากไปเพียงไม่กี่วัน ส่วนวีเองก็เช่นเดียวกันครับ เขาตัดสินใจที่จะเรียนหมอเพื่อรักษาอาการป่วยของแม่ที่เรื้อรังมานานกว่าหลายปี แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พ่ายแพ้ และก็ต้องสูญเสียแม่อันเป็นที่รักไปให้กับโรคร้าย ความทะเยอทะยานของทั้งคู่จึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของความต้องการที่จะได้พบเจอกับคนที่พวกเขารักอีกครั้ง เมื่อมีโอกาสได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องผี จึงเปรียบเสมือนประตูสู่ความสำเร็จของพวกเขาทั้งคู่ ทั้งในด้านหน้าที่การงานที่จะเปลี่ยนให้พวกเขากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก และในแง่ของความสุขของชีวิตที่จะสามารถทำให้พวกเขาได้พบเจอกับพ่อและแม่ของตัวเองอีกครั้ง โดยทั้งกล้าและวีมีความเชื่อบนหลักวิทยาศาสตร์ครับว่าทุกชีวิตย่อมมีจุดจบ คำถามสำคัญก็คือเราจะใช้จุดจบนั้นเพื่อสิ่งไหน ด้วยความเชื่อแบบสุดโต่งนี้เองครับที่ทำให้ตัวละครทั้งคู่เลือกจะก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์เพื่อค้นหาคำตอบในงานวิจัยของพวกเขา แต่ทุกอย่างก็เริ่มเลยเถิดเมื่อพวกเขาทั้งคู่ใช้ความเชื่อดังกล่าวในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างกับชีวิตของผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองครับ การตัดสินใจอันเลวร้ายของพวกเขานะครับนำมาซึ่งโศกนาฏกรรมบนจอภาพยนตร์ซึ่งผมไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดและก็อยากให้ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยไปรับชมด้วยตาของตัวเองนะครับแต่การกระทำของตัวละครทั้งคู่ก็ได้สอนบทเรียนสำคัญให้กับผู้ชมครับชัดเจนที่สุดก็คือแม้ว่าการหาคำตอบให้กับสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นั้นจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่วิธีการในการค้นคว้าหาคำตอบของทุกสิ่งเนี่ยก็ควรจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ คุณธรรมศีลธรรมและก็จริยธรรมครับเพื่อให้คำตอบของการค้นคว้านั้นเป็นเครื่องหมายของความสำเร็จแทนที่จะเป็นตราบาปภายในจิตใจของเราแทนครับ ผมเชื่อนะครับว่าคงไม่มีใครไม่เคยได้ยินคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ คำพูดนี้เนี่ยจะเป็นประโยคที่ถูกยกขึ้นมาเสมอครับเมื่อวงสนทนาเริ่มมีการแตะถึงประเด็นที่ละเอียดอ่อนทางความเชื่อเพื่อเป็นการปรามไม่ให้เกิดการลบหลู่ด้วยเหตุผลต่างๆครับ และแน่นอนครับว่าประโยคนี้จะถูกพูดถึงบ่อยที่สุดเมื่อมีการพูดถึงเรื่องผีนั่นเองครับ แต่ภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีได้มอบแง่มุมที่น่าสนใจเกี่ยวกับประโยคนี้ผ่านการหาคำตอบของตัวละครและการแทนค่าชีวิตของคนเราเข้ากับวิทยาศาสตร์ครับ ตัวหนังบอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่าวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงนั้นคือการเดินทางจากความไม่รู้สู่การหาคำตอบและการสร้างความรู้ครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องลี้ลับหรือว่าเรื่องเหนือธรรมชาติเท่านั้นนะครับแต่การใช้ชีวิตของคนเราในทุกวันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันครับ ในทุกเช้าที่เราตื่นนอนก็เปรียบเสมือนการทดลองที่เราไม่อาจรู้ผลลัพธ์ครับทำได้เพียงแค่ตั้งสมมติฐานควบคุมตัวแปรของชีวิตและคาดหวังผลลัพธ์จากการทดลองในแต่ละวันเท่านั้นและแน่นอนครับว่าการเดินทางจากความไม่รู้ย่อมต้องผ่านเส้นทางแห่งความล้มเหลวหนทางแห่งการทดลองและการตามหาคำตอบของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราในทุกๆวัน กว่าจะถึงผลลัพธ์ที่ตรงตามสมมติฐานและเป้าหมายของชีวิตนั้นสิ่งสำคัญในการทดลองก็คือตัวแปรครับ เนื่องจากตัวแปรเป็นสิ่งที่เราสามารถกำหนดได้เองอาจจะด้วยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่เราล้มเหลวจงตามหาตัวแปรของความล้มเหลวนั้นครับและก็เรียนรู้จากผลการทดลองที่ล้มเหลวให้มากที่สุดเพื่อตามหาตัวแปรที่ดีที่สุดในการบรรลุเป้าหมายของชีวิต ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ห้าคะแนนครับ ส่วนที่สนุกและก็น่าสนใจที่สุดของหนังก็คือการตามหาวิธีและก็กลไกต่างๆเกี่ยวกับผีนั่นแหละครับ น่าเสียดายมากครับที่ part ของตัวละครเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยครับบวกกับ part สุดท้ายของหนังเนี่ยมัน play safe มากเกินไปนะครับกลับมาเป็นหนังผีธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งเลยครับห้าคะแนนที่ให้เนี่ยเป็นการตั้งคำถามและก็การตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับผีล้วนๆครับ ในส่วนของงานสร้างผมขอให้ไว้ที่ห้าคะแนนครับผมคิดเอาเองนะครับว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย GDH น่าจะต้องจำใจลดต้นทุนลงมาละครับโดยเฉพาะกับงาน ซี จี ที่เคยพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าจะให้ทำดีๆเนี่ยเขาทำได้นะครับอย่างในภาพยนตร์เรื่อง Homestay เนี่ย ซี จี ก็ดีมากๆนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยด้วยงบประมาณและอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมว่ามันมีปัญหามากเกินไปจริงๆครับ ในส่วนของนักแสดงเนี่ยผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับคะแนนตรงนี้เป็นคะแนนที่สูงที่สุดในภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab แล้วนะครับนักแสดงอย่างต่อ ธนภพเนี่ยทำงานของตัวเองได้ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้นดีระดับรางวัลอะไรแบบนั้นนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยก็ถือว่ามีการพัฒนาที่น่าสนใจครับโดยเฉพาะกับการพาตัวละครไปสุดทางเท่าที่บทจะเอื้ออำนวย ส่วนไอซ์ พาริสโดยส่วนตัวผมยังรู้สึกถึงความเล่นใหญ่เกินไปสักหน่อยครับผมรู้สึกว่าการแสดงของเขามันชัดเจนและก็มิติเดียวเกินไปครับหมายถึงว่าพอแสดงออกทางสีหน้าเนี่ยเรารู้ทันทีเลยว่าตัวละครคิดอะไรมันไม่มีแง่มุมให้เราพิจารณาเลยนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าประคับประคองหนังเอาไว้ได้อยู่ครับ มาต่อกันที่ส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ห้าคะแนนครับถึงตัวข้อคิดของหนังเนี่ยจะไม่ได้แย่มากนะครับแต่วิธีการนำเสนอเนี่ยมันเชยเหลือเกินครับ ตัวหนังเลือกวิธีเดิมๆอย่างการพ่นคำคมให้กับผู้ชมในช่วงท้ายเรื่องทั้งๆที่ตัวหนังเนี่ยสร้างสถานการณ์มาแล้วตลอดทั้งเรื่องนะครับรู้แล้วครับว่าการทำแบบนี้มันผิดรู้แล้วครับว่าการทำแบบนี้มันไม่ดีไม่ต้องบอกผู้ชมตรงๆแบบนั้นก็ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับโดยรวมเนี่ยตอนรับชมผมเองก็สนุกไปกับการตามหาคำตอบของตัวหนังอยู่เหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายครับที่ตัวหนังเนี่ยมันขาดเหตุผลเกินไปครับคือพอเราจะเริ่มอินกับประเด็นเรื่องผีและก็วิทยาศาสตร์ในหนังเนี่ยตัวละครก็จะทำอะไรแปลกๆและก็ไร้เหตุผลให้ขัดใจอยู่ตลอดเวลานะครับอารมณ์ในการรับชมเนี่ยมันเลยสะดุดสะดุดเป็นพักๆครับถ้าใส่ใจตัวละครและบทภาพยนตร์มากกว่านี้เนี่ยคะแนนตรงนี้น่าจะเยอะกว่านี้แน่นอนครับซึ่งโดยรวมแล้วนะครับคะแนนความสนุกผมขอให้ไว้ที่หกคะแนนครับ จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ ห้าจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีนะครับนับเป็นความพยายามที่ไม่เลวนักนะครับสำหรับ GDH กับการพยายามฉีกขนบหนังผีแบบเดิมๆแต่น่าเสียดายครับที่หลายๆอย่างในภาพยนตร์เนี่ยทำให้ Ghost Lab ไปไม่ถึงแสงเหนืออย่างที่ตั้งใจไว้ครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับสามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากใครทำไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.